เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการพัฒนาที่ดินราชพัสดุ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในท้องที่ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีเนื้อที่ประมาณ 1,076 ไร่ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน และเคยมีการประมูลไปแล้วถึง 2 ครั้ง แต่ผู้ที่ประมูลได้ไม่ดำเนินการต่อในการเสียค่าธรรมเนียมและค่าเช่า ทางกรมธนารักษ์จึงต้องลงพื้นที่เก็บข้อมูลถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปเร่งดำเนินการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ที่จะเข้าประมูลในครั้งต่อไป ให้เกิดความมั่นใจในการเช่าพื้นที่ราชพัสดุแห่งนี้
มีผู้ประมูลได้นะครับ แต่ว่าไม่ยอมที่จะมาชำระค่าธรรมเนียมค่าเช่านะครับ กรมก็เลยต้องลงมาดูพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งดูจากแรงจูงใจในการที่จะเข้าประมูลเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าสิทธิประโยชน์หรือว่าเงื่อนไขที่จะผู้ประมูลที่ได้รับเนี่ย ผมดูแล้วประเภทจะน้อยไปนะครับ มีอยู่ 4-5 ประเภทเองนะครับ คิดว่ากรมจะเข้าไปดำเนินการเพิ่มประเภทนะครับ ให้เหมือน EEC ที่ภาคตะวันออกนะครับ เพื่อจะเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ให้เอกชนเข้ามาประมูลนะครับ ในรอบนี้ก็ จะเร่งไปดำเนินการนะครับ เพราะว่านี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ บริหารจัดการที่ตรงนี้ได้ก็จะเป็นการใช้ที่ราชพัสดุให้เกิดประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญก็ จะมีส่วนส่งเสริมในการลงทุนนะครับ แล้วก็จะทำให้รัฐมีรายได้จากค่าธรรมเนียมค่าเช่า
ขณะเดียวกันในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศเพื่อนบ้านที่อาจส่งผลกระทบมายังประเทศไทยทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงต่อการติดโรคระบาดนี้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากฝั่งตะวันตกติดกับประเทศพม่า กรมธนารักษ์จึงได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับการสนับสนุนบริจาคเงินจากหลายภาคส่วนมาสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ เช่นชุด PPE เสื้อกราวกันน้ำ หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาและแบบ N95 กระจังหน้า น้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น มามอบให้แก่โรงพยาบาลแม่สอด โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลพบพระ โรงพยาบาลท่าสองยาง และโรงพยาบาลอุ้มผาง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและเตรียมความพร้อมให้กับแพทย์และพยาบาลในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าสู่ประเทศไทย
นอกจากประชากรในพื้นที่แล้วเราก็ยังมีเขตติดต่อชายแดนเนี่ยครับฝั่งตรงข้าม ในประเทศเมียนมาเนี่ยมีอีก 15 หมู่บ้าน ที่บางทีก็ข้ามมาใช้บริการของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีพื้นที่ศูนย์พักพิงแม่หละ ที่มีประชากรจริงๆอยู่ในเขตท่าสองยางนะครับแต่ว่าเนื่องจาก ถนนเขามาง่ายกว่าบางทีเขาก็มาใช้บริการที่แม่ละมาดแล้วก็มีโรงพยาบาลของเป็นคลินิกของ SMIU ครับเป็นของ NGO ที่ช่วยเราดูแลเรื่องคนไข้ มาตรการรับมือโควิดของเราเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มที่มีข่าวช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยเราก็มีมาตรการเหมือนกับว่าให้จัดเตรียมชุดป้องกันตัวให้เจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็มีการฝึกซ้อมการสวมใส่และการถอดอุปกรณ์ป้องกันเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ 100% ทั้งโรงพยาบาลคือเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาเขา มีเวรยามลาดตระเวน24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าคือเนื่องจากพื้นที่มันกว้างครับ50 กิโลเมตรมันก็ อาจจะมีหลุดรอดมาได้
โดยที่ผ่านมาบุคลากรของกรมธนารักษ์ทั้งส่วนกลางภูมิภาคตลอดจนประชาชนทั่วไปพร้อมประสานงานและร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างการมอบอาหารกลางวันน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ 75% สำหรับทำความสะอาดให้แก่ผู้เช่าที่ราชพัสดุที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งการมอบตู้ปันสุขภายใต้กิจกรรมธนารักษ์ปันสุขให้กับชุมชนที่เป็นผู้เช่าที่ราชพัสดุ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวอีกด้วย อธิบดีกรมธนารักษ์ยังกล่าวต่อว่า จะยังคงเดินหน้าพัฒนาที่ราชพัสดุบริหารทรัพย์สินของรัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุดควบคู่กับการช่วยเหลือดูแลสังคมและประชาชนทุกภาคส่วนในสถานการณ์ต่างๆเพื่อเป็นการสนองนโยบายของทางภาครัฐในการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป